จะตามแล้วจะเทใส่นี่เด้อ
สบายดีทุกคน เมื่อแล้วก็มาใส่บาตร
เออ มันบ่สมบ่
บ่มีมะนาวเนาะ
มันบ่มีมักนาว
นาว
อิหยังก็บ่มีห้องบ่ได้เตรียมพร้อม
เอาแก้ไขไปก่อนเนาะ
มักนาวร้านค้าเขาบ่มีบ่เนาะ
นี่เจอว่า
ห้านตะคงสิมี
อืมมีอยู่แล้ว เฮ็ดได้ซะ
มันบ่มีผู้ไปผู้แล่น
เออ
เออ
ค่าแต่ไข่ใบมะกรูดยังบ่มี
อืมบ่มีผู้ไปผู้แล่นเฮ็ดได้ซะ สบายดีเด้อพี่น้องรอบสวยๆพี่น้องเอ้ย
เอาอัน
มาจากใส่บาตรแล้วก็ออกไป
เอาไปให้เขาจะตักนะบอก
เออคันแล้วครับ
ถ่ายเครื่องพี่น้องเอ้ยแล้วก็เข้ามา
ไปนำเนาะ เอาอยากได้ มันหาสิบ่ได้โจง
เออเขาไปซื้อหมูบ่
แม่น
นี่เด้จองนี่แม่
ล้างเอาตัวนี้ไปตักแกงไก่บ่
นี่นี่นี่ได้ได้ได้
ได้บ่
ได้ได้ล้างเอาโลด
ล้างก่อน
ไผสิไปซื้อ
หมูก็มีส่ำนี่ละเจ๊เขามาส่งสั่งห้านตะเบน
โอ้ยเบิดเท่านี้ ของแนมเขาไปขายหมดเนาะ อะไรจะกินแล้วเฮ้ย ที่จริงก็พากันนอน นอนเล่นนอนเว้ากันนั่นแหละสอดแจ้งบ่ได้นอนหากบ่ได้คิดว่าเออแนวอยู่แนวกินว่ามันต้องมีหั้นนะแม่มัน คิดบ่ออก
เอาเยอะพอมานะ
เออมันคิดบ่ออก
บ่เพราะว่าอัน ศพบ่ได้อยู่นี่เด้ก็เลยบ่ได้อัน
ศพบ่ได้อยู่นี่อีกอย่างหั้นเด้เพิ่นพากัน
เลยพากันนั่นคือ
บ่มีไผคิด
เออ
ว่าสิบัวนั่นดอกเนาะ
อืมแล้วพี่น้องมาเสียประกันภัยติ มาเป็นหมู่เป็นเพื่อนมันได้กินได้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะแม่
แม่นไม่ได้กระดูกอยู่แล้วกินนะ
ญาติพี่น้อง
อันนี้จักเลยเด้อทางประเพณีทางบ้านพี่น้องบ้านเฮาน่ะแนวนี้เนาะพี่น้อง พี่นางป๊อกก็บ่เข้ามาเลย
โอ้ยไปปล่อยเยี่ยมเยี่ยว
ไปไสอะน่ะ
ปล่อยเยี่ยวแล้วมาเตะไก่ว่ามันเช้านี่ก็เลยวิพาอยู่เที่ยง บ่อยากปลาเที่ยงแล้วยันแบะกินบักพริก
โอ้ เฮ็ดได้
พริกกำลังงาม
เป็นการเป็นงานเฮ็ดได้สิปะได้ซั้นน่ะ
เลี้ยงแม่บ่
การงานก็ขวางหน้าอยู่ ได้สิ
บ่แบะเขา
บ่ การงานก็ขวางหน้าอยู่เป็นการเป็นงานเฮ็ดได้ซะบัดนี้ได้สิปะได้
ว่าแล้วบ่ได้ย่างแล้วพริกข่อยหาก็เป็นดอก
เออ น่ะ เจ้าสิบ่ปะติซะบัดนี้การงานก็ขวางหน้าอยู่
ก็เปลี่ยนกันนี่แหละ
เปลี่ยนการเอา
เปลี่ยนกันมาเบิ่งแล้วคัน
<coughs>
ไปกินน่ะสิกินแล้วสิบักพริกกำลังงามข่อยก็สิได้แล้ว
จะแม่นเนาะ
ใส่ดอก
ใส่เลยบ่ตัวนี้
แบะผัดแบะลาย
พี่นางคือกันบักถั่วข่อยน่ะไร่หนึ่งน่ะเบิดไป10 กว่าพุ่ม
อันดาหมูเอาไปบ่
อ้าย บ่อยากเว้า เว้ามาแล้วศูนย์
ได้ผลจักง่าย
โตเขาได้
เอา
เจน่ะแดงกับโผเลยพี่น้อง
เคยบวก
บ่วงเอามาแล้วแหละมีแล้วบ่วง โอ้ยันตกเด้ ไอ้สุ บ่วงอยู่ไส
บวงแน่น่ะ นั่นก็ซ้ำน่ะ
โอ้ย
ล่างแล้วแล้วก็ซ้ำ
เอา
กระตุกเฮ้ย
ฮะ เอาไว้อะ
เด็กกระตกตัวนี้ก็
ใส่ได้บ่เฮ้ย
กันซื่อ
โอ้ พวกเก็บประกันภัยครับชาวบ้านผู้ชายพี่น้องมาเก็บประกันภัยแล้วก็ผู้มาเสียประกันภัยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจักผ้าเฮ็ดจักผ้า นี่ดำนี่ นี่แต่งใส่เลย อะดำอะ ตักอีกถ้วยหนึ่งไหม
ไปเหินมา คือบ่ตักสองถ้วยบ่แกง
คือบ่ซ้องแกงน่ะ
ใส่ซองนะ
ใส่ซองดำอย่าเพิ่งเอาไป แกงน่ะใส่ซองถ้วย ไก่จักโตค่ะ
สองตัวบักใหญ่ ตัวหนึ่งกำลังไข่ มึงว่ากูจักควบบ่ สิกินน้ำกูอยู่
อ่า หมูมีศาสตร์บ่เดนปูกินว่างค่ะ ขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้ เฮ้ย เอิ้นเขาเจ้าขึ้นมาพี่น้ำ ปูสาดน้ำเออสู้ฮะมา อยู่ล่างนะ เด้น่ะห่มกล้วยนะห่มเฮือนนะ
นางทาลูกนางทานางทา
เข้าเบิดเท่านั้นบ่โตจกนะ
กูทางได้ก่อนนี่กูนี่
บ่เอาแหละเบิดเท่านั้นเข้าโตจกนะ
แมนอยู่ติ๊บนะฮะก็ย่างติ๊บหน่อยนะมาเสริมก็ได้มีติ๊บหน่อยอยู่
อยู่ใส่ติมหน่อย
น้องหันและ
แม่ใช้ติมหน่อยนะแม่
เขาหน่อยได้ไหนอยู่ในหนาจ้านะนะ
เขาใส่ขาวแล้วล่ะบ่
ใส่แล้วแล้วได้
เออเอามาเอามา โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นสะอาด
นั่นมันบ่
ใส่บ่วงไม่ได้ใส่ได้ค่ะ
ติ๊บใหญ่ก็ย่างได้ขาวนะ
ก็ยังซื้อหมูแล้วก็มีไก่เจ้าของเนาะพี่น้อง สู่ ผู้มาเป็นเพื่อนเป็นหมู่ผู้มาเสียประกันภัยเนาะพี่น้องเนาะ
โทรหาหัวมันนะ
โอ้ได้โทษนะ แห้ง
ไปกิน ให้เขาให้พยาน
ตอนนั้นนางเขาข่อยได้นั่นน่ะ
เพิ่นประคงห่วงสินะ
เพิ่นน่ะแผนกตักซื่อ
กูอยากว่าได้ทั้งกินทั้งห่อสั่งเด้
ธรรมดาเลยเนาะแม่ครัวตัก
คันงานตัวนั้นก็เขาจนไหลนั่งอำเทื่อมอำเทื่อมอยู่
ห่วยเมื่อยเลยนั่งแล้ว สองยังปวดหัว นั่งใช้กับศิลปะ มาใครสิกิน
เอา ไปกินผู้เดียววะ เอ้า เขาคือบ่ขึ้นมากินข้าว
เขากินเขากิน ตัวแม่อีเบิร์นะ
อืม
กินแล้วเฮ้ย
กินไปเถิด
บ่เขาคือเมื่อ
เขา
เออบังห้ามอยู่หั่นบ่หั่นน่ะ เออบักเนื้อหั่นใด เออโดย จ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิ้มขี้หลายแท้เด้ จ้า ห้ามบ่ฮ้อนบ่ลูก เฮ้อ บักลาบ่ฮ้อนบ่ โอ้ยพายธงไปตาสั่งแท้เด้ มากินข้าวเฮ้ยนี่
เรียกกินข้าวบ่ ยืนอยู่นะพายืนนะพ่ออยู่บอก
ข้าวบ่ได้ก็ขึ้นมากินเทิงพี่ติ
โอ้ยตั้งได้นั่ง
เพ่ขึ้นมากินน้ำข้าวน้องพี่ ไปเลยกินน้ำเบาหิบ
เหลือเชื่อบ่
เบิ่งเบิ่งขอสิทอดตัวนี้ขาวนี่ อึบ อึบ
ดำ
ไผแกงไก่น่ะแซ่บแท้ เอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาลูกที่อยู่กับตาลูก
มากินข้าวเอ้ย
ไก่ เจ้
เช้าแล้วมายังพออยู่นะ
คุณกินน้ำข้าวแล้วเฮ้ย สิลงกินอยู่หลุมบ่
คือขึ้นมาล่างเครื่อง
ยังพอไปมื้อน่ะก็ไปนะ
ล่างอยู่ลุ่มก็ได้
อยู่น้อยแม่ใหญ่ไปเอาหาลูกกลับไปเล่นในเนื้อถาไป
มื้อนี้ก็ขึ้นไปอันจังหันเฮือนเจ๊ท้อง
นี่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 ไอ้ใบมาโยกกระตุกน้ำนี่ลงตารางให้นี่
นี่กระตาโดดแดงฮะน่ะ
ยกลงไปตารางเออ
เอาพ่อบ่ลูกเอ้ยมาเอาเด้อ
จอกอยู่ซ้ายจะหาใส่ได้จอกนะ พี่จอก
เด้น้ำน้อยนั่นเด้นั่น
นี่ดำจอกนี่เอาให้ไปให้เขาเนี่ย
เอาไปน้ำ
เออมีแจ่วบ่สุ เอามาเสียลงให้เขานำนะ
จับประหยัด
เอาแบ่งเอาอีกบักละลายไปจำเบิดเอาเทใส่กันแกงไก่นะ บ่มีไผจำบ่ เฮ้ยมึงจำอยู่แจวสิแบ่งให้นี่ เอายายกวนเอาไปให้ข้าเจ้าเนี่ยแจวนี่ เอาให้พอกแท็ก มันบ่ได้กินแจวนั้นบ่แล้ว
คือบ่ซอยหอมใส่
บ่ ได้กินซะก็ดีแหละ
ร้านชายมาหอดแล้ว
โอ้ย โอ้มันโดดเลย
แตกสวดๆพี่น้องเอ้ย เขากินข้าวรถนี่ข้าวนี่ค่ะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
จักสิจักมื้อเนาะจังสิได้เอา จังสิแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าดื้อเขาไปเล่นน้ำอ้ายบ่ต้องออกมาเด้ออย่าดื้อ โคมปู่ซะ
ไปใช้
ยายจ่อยก็กินข้าวเด้อพี่น้อง
ไปใช้ ไปอันนั้น ไปเล่นน้ำไผ่เอาบอกก่อนบอกก่อน
<coughs> ดำดำ ดำ เพิ่นว่าเพิ่นยากสวนเพิ่นว่า อะไร
อยู่เบิดคืนก็ยังเห่าอยู่
มันบ่เห็นมึงของมึงนอน
อยู่เบิดคืนก็บ่ได้เลาะเนาะ
เขากินข้าวนี่
เห็นบ่เขาเลาะมันก็เห่าอยู่
เขากินข้าว
เห่าแล้วกลางคืนเลย
มันบ่ได้เห็นมึงเมื่อคืนนี่มึงนอน
สภาพหนา มันบ่ได้เห็นมึงเนาะมันก็เฮาแหละ
ว่าบ่เห็นเด้อขี่รถมามันก็เห่า เห่าอยู่ เมื่อว่าบ่เห็นเถอะ
ขี่รถเมื่อมื้อเช้าเย็นเย็น น้ำหมอกตก
นั่นเด้เว้าโทรศัพท์
รายไกลแน่ตะแหละ
เพิ่นบ่ได้มีหม้องนั่งพี่น้องพวกพ่อบ้าน บ้านน้องแต่ ปูสาดกินอยู่ข้างกระต๊อบพี่น้องกับพ่อเฒ่า
เว้ากันคักเนาะ
ซองผ้าอยู่เทิงพี่น้องอยู่ลุ่มก็ซองผ้า
เขาไปเล่นน้ำอ้ายอยู่ไหนบ่ลูก เออ ต้องเผื่อแล้วลงนะคือบดไปสว่าง นานานาอย่าออกมาอย่าออกมาคือบ่เล่นนะไอ้เนื้อลูก
เมียผู้มาซะหน่อย ถ้าไปตายอีกเนาะว่ะ
โอ้
พี่อ้ายเจ้าพี่อ้ายได้เอ๊ะกว่าบางนึงว่าพี่อ้ายเผ็ดเว่ากันว่าวาบอยู่ว่ะอันนั้นก็ได้
พี่อ้ายเพจใส่
เอาเผ็ดเตี้ยน่ะก็เว่ากันว่าวาบมันจะบ่ซื้อ
กินข้าวเด้อกูบอกกินข้าว
นั่นเด้เขากินน้ำบะหมี่ขนาดนั้นน่ะ
บ่นะ
กินได้ไหมนะ
กินแล้วนะ
<coughs> ไผบอกซะ
ฮะ
ไผบอกซะบัดนี้
เอาได้ยินประกาศเลยเมียไปปลุก
อ๋ออุ้ยบ้านน้ำโมงประกาศอันใดอัน6 โมงนะยังนอนอยู่บ้านนอนพู
โอ้ยนอน
เออ นอนแสบนอนนัว
แซ่บเลย
อันนี้น้องไส้
เมียกับเขาบ้านใหญ่พู
อันนี้น้องไส้แม่บ่าวดาวพี่น้อง
จะลงมาดิบ่
ลงนี่ไงเห็นไพ่แก่เขาแก่ลงโซไปอีกเลย
เอ้า
มันได้หัน
บ่พี่นางตาไปใส่คือบ่มา
เมื่อคุณ
นางก็ลงมากินเลย ป้าเหนื่อยจะเอาลง บอกน้อย
นอนได้เบิ่งได้กินอยู่ทางล่างกันได้นอน ได้กินข้าวเจ้าบดแล้วบ่
บ่กลับไปเชิม
เอามาสิลงเบิ่ง
ลูก
แซ่บบ่
อยู่นะครับ
แล้วเอามาเข้าลายเรือนตะกี้
หน้าประตูเจ้าของ
เจ้าเอาในไหนเจ้าขึ้นวะ ขึ้นสองลงสองว่าซั่น
ยังเป็นต่อว่ายังเขา
ขึ้นจะ